เมื่อความหวังครั้งสุดท้ายมันช่างลิบหลีหรือความหวังครั้งสุดท้ายของเราเนี่ยมันใกล้จะหมดเต็มทีแล้วใครเป็นแบบนี้บ้างคะส่วนตัวยาดาเองค่ะเคยเป็นแบบนี้เนาะรู้สึกว่าโอ้โหแม่งมันสิ้นหวังอะไรขนาดนี้โอ้โหมันหมดอะไรขนาดนี้มันหมดอะไรตายอยากโดยไม่อยากทำอะไรเลยอยากจะนอนแล้วก็นอนแล้วตื่นขึ้นมาเสร็จแล้วก็อยากจะนอนไม่งั้นก็อยากจะนอนไปเลยค่ะ สามสี่ วันแบบไม่ต้องตื่นแบบไม่ต้องคิดอะไรค่ะแล้วก็ร้องไห้ร้อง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 จนแบบว่าเราไม่มีน้ำตาจะร้องร้องจนแบบว่ามันมันมันแน่นอกมันมันแน่นอยู่ข้างในมันน้ำตามันไม่ไหลออกมาค่ะสิ่งเหล่านี้ค่ะยาดาเจอมาหมดแล้วเจอมาหลายรูปแบบแล้วแต่อาจจะไม่ได้เจอเท่ากับใครบางคนที่เขาเจอแต่อย่างน้อยเรารู้สึกแล้วอะว่าสิ่งที่เราเจอโอ้โหมันรู้สึกว่ามันยากลำบากกับชีวิตเรามากมันทำให้ชีวิตเราหักเหจากเส้นทางที่เราเคยเป็นนี่แหละค่ะหนึ่งในนั้นน่ะคือเส้นทางที่ทำให้เรานะคะรู้จักสิ่งที่เราไม่รู้จักรู้จักในสิ่งที่เราไม่เคยรู้เลยว่าโลกกว้างเป็นแบบไหนรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เราควรทำคือเราต้องปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงอย่าอยู่ในที่เดิมๆที่เราโดนบ่อยๆที่เราโดนว่าบ่อยๆโดนนี่ออกไปค่ะคุณต้องออกไปหาโลกกว้างเพราะว่าโลกมันกว้างมากกว่าที่คุณคิดนั่นเองค่ะใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะอย่าดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ